The world is too small.
อากาศดีค่ะ
ประมาณกี่องศาครับลบลบสิบลบสิบ
ประมาณสี่สิบ สี่สิบค่ะ
เย้
อันนี้นะคะเห็นที่กั้นนี่ไหมนี่คือกั้นระหว่างไทยกับพม่านะที่รักเขาว่าเขาลงก่อนดีกว่าไหม
เฮ้ยน้ำหมูกออย่างนี้พี่ ขับยาก
We must reject
น่ากลัวเลยอะทุกคน
any forms of fundamentalism
อุ๊ย
or racism.
ของเราไม่ขึ้นเครื่องบินมาค่ะขับไม่ ไหว
Instead, we need to embrace the
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอเปิดคลิปกันวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ที่เราจะไปเที่ยวเชียงรายนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่แล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งเครื่องบินช่วงเช้านี้นะคะ ง่วงมากเลย ตอนนี้เราก็มาถึงที่จอดรถแล้วนะคะ เราใช้บริการที่จอดรถของเอกชนเนาะพี่หมี
ใช่ครับ
นี่
ตรงไหนครับจอดตรงไหนนะครับ
อืม
ว่ากูรีบหรือเปล่า
ไม่เราเอากระเป๋าก่อน
เออ
ลืมกระเป๋าเลย ไป กระเป๋าเราไปอันนี้ขากลับก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ถามกูไหมว่ากูรีบหรือเปล่า
ไม่เมื่อกี้อ่ะคือเราไม่ได้ถ่ายเลย ก็คือมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า
เออมีคนจะตกเครื่อง
ใช่แล้วเราก็ต้องรีบมาเพราะเราไปจอดรถแล้วก็ก็คือจะมาส่งทีเดียวเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็คือว่าเราอะเข้าเราอะจอดรถได้ไม่ถึงไม่ถึงสองนาทีอะไม่ถึงเลยประมาณนาทีนึง
กูไปไฟล์แปดโมงกูมาตีห้า
เออ
กูผิดตรงไหน
แล้วแล้วเราเราจอดรถยังไม่ได้ทันพับกระจกเลยนะแล้วก็คือเขาก็แบบเอ้าเสร็จหรือยังครับมันมีลูกค้าที่รออยู่
โอ้โห
ลูกค้าที่รออยู่เขารีบมากเลยครับ
จากที่จอดรถมาไม่ถึงสามนาที
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราอันนี้เช็คเช็คอันนี้ก่อน
โทษนะครับ เชิญเลยครับ
ไม่ถึงสองนาทีประมาณนาทีเดียวเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ยังไม่ได้เปิดประตูรถเลย
ใช่ยัง ถึงแล้ว
จริงๆงงมากเนี่ยยังไม่ได้ถ่ายบนรถเลยเนาะ
ใช่
เฮ้ยวันนี้คนเยอะเดี๋ยวนะของเราไปไทยสมายใช่ปะ
ไปสมาย
ไทยสมายเคาน์เตอร์เนี่ยมันยังไม่ดูยังไม่เปิดเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า ของเราได้หรือยัง น่าจะยังอ่ะ ยังไม่เคาน์เตอร์ยังไม่เอ้ยยังไม่ขึ้นบอร์ดแน่เลย เนาะ
ยางอน
แต่จะพาไปดูบอร์ดนะ ก็เดี๋ยวเราจะเช็คนะคะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะตีห้าเองตีห้าครึ่ง น่าจะยังไม่เปิดเนาะ เดี๋ยวเราเช็คก่อน เนี่ย ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเลยเพราะว่า ก็คือเราจะดูในรถอะแล้วก็รถไม่ทันได้อะไรเลยรีบมาก
โอ้โหหมูต้องต่อคิวยาวเลยละ
ตรงไหน
นี่แหละสุดทางนี่แหละ
นี่หรอ ตรงนี้หรอ
ใช่เดี๋ยวพี่หมีเดินไปดูให้นะหมู
ได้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 
ครับ
อันนี้นะคะเราก็ได้มาแล้ว เราก็มาดู gate เมื่อกี้เราเข้าไปเช็คอินมาแล้วนะคะ เราก็มาดู gate ว่าเราได้ gate เอ สี่ ก็เดินเดินหา gate เอ สี่ นะคะ
เมื่อกี้บอกเพื่อนๆหน่อยครับว่าแอลเจลแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ไม่ให้เอาใส่กระเป๋าเดินทาง ไม่ให้ใส่กระเป๋าที่โหลด ให้เอาติดติดตัวขึ้นเครื่องไปด้วยนะคะ ใส่กระเป๋าแบบนี้ ต่อสะพายหลังไปนะคะได้ เอ สี่ อยู่ไหน เราต้องไปเข้าทางนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดินไปเราจะเดินหา gate ทางก่อนเดินเข้า gate นะคะ ก็จะมีของกินตรงนี้ด้วย นี่ ใครหิวก็มากินก่อนได้เลยนะคะ แต่เราจะไปหา gate ก่อน เพราะว่าเราจะบินแล้ว โอ้ยหกโมงสี่สิบจะเจ็ดโมงแล้ว ไป เร็วเร็วก็ถ้าเกิดใครมาที่นี่แล้วกังวลเรื่องของเรื่องการกินเนาะ ก็ที่เนี่ย ก็จะมีชั้นสองนะคะ ที่จะมีเซเว่นแล้วก็พวกอาหารฟาสต์ฟู้ดที่แบบว่าอ่ากินกินให้แบบว่าอิ่มได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครชอบกินพวกข้าวพวกอะไรเงี้ยเป็นอาหารหนักๆก็จะเป็นพวกอ่าอยู่อยู่ประตูแปด ชั้นล่างสุด อืม ก็จะมีให้เราเลือกได้นะคะก็เราเลือกเอาว่าเราสะดวกแบบไหนเนาะ เครื่องกำลังจะ take off แล้วนะคะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่
เจอกันที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงเลย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เจอกันบนเครื่องก่อน กินก่อน กินก่อน เดี๋ยวต้องกินก่อน ได้ปาท่องโก๋มาด้วย ไม่ต้องไปรอคิวเลย นี่ปาท่องโก๋การบินไทย มา มาพร้อมกับมันม่วงนะคะ มันม่วง ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินแม่ฟ้าหลวงกันแล้วนะคะ ไปเอากระเป๋ามาเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะโทรหาพี่คนที่เขาขับรถ นะคะ ขอโทษเจ็บไหมอ่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงแล้วนะคะ แล้วเราก็สั่งเค้กมาแล้วด้วย เค้กกับชาเขียว ไม่เห็นเหรอ
ย้อนแสงสุดๆเลย
อ่ะแล้วฝั่งนี้เห็นไหม เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ คนเยอะ
อ่า
คนเยอะ อันนี้นะคะข้างหลังจะเป็นไร่ชานะคะ ทุกคนเนี่ยกว้างๆนั่นเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็มีฝั่งนู้นด้วย ก็จะเป็นร้านเดียวร้านเดียวกันนะคะ แต่ตอนนี้คือแดดแรงมาก เป็นไงพี่หมี
เย็นเหมือนอยู่บนยอดดอย
<laughs> ลมมันเย็นนะทุกคนแต่ว่าแดดมันร้อนมาก ลมลมมันอะเย็นเลย แต่แดดมันร้อนมาก
แม่ส้มหมูอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวเรามารอ พี่ที่นำเที่ยวนะคะพาเราเที่ยว ตรงนี้เลยแต่โทรหาเขาเออเนี่ยลมมันเย็นนะ นะลมมันเย็นแต่แดดมันรุนแรงมาก โอเคเดี๋ยวโทรหาพี่เขาก่อน โอ้ย เดี๋ยวไปเจอกันที่ ที่ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ช้างโมก เดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนเราจะไปกินน้ำเงี้ยว ไม่ใช่น้ำเงี้ยวสิข้าวซอยข้าวซอยที่เป็นเขาพี่เขาบอกว่า เป็นเป็นร้านที่แบบคนพื้นพื้นที่รู้เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวไป เมื่อกี้นะคะเราไปไล่ชาฉุยฟงมาแล้วเราพี่เขาก็พาเรามากินข้าวซอยนะคะ เป็นข้าวซอยที่อร่อยพี่เขาบอกว่าอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยครับ
นี่เมนูจะเป็นแบบนี้
รสชาติ
ทุกคนมาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยน่ากินมาก นี่ โห แต่แอบชิมซุปแล้วเมื่อกี้เข้มข้นมากนะคะ
เขาบอกว่าปกติมีแต่ข้าวซอยไก่
ข้าวซอยไก่แต่ร้านนี้มีข้าวซอยหมู แบบนี้ด้วย หอมซุปหอมแล้วก็เข้มข้นมาก
ร้านอยู่ตรงไหนนะครับร้านนี้
ร้านอยู่อ่าออกมาจากราชาฉีฟงแล้วเลี้ยวซ้ายมาอีก สัก หนึ่งกิโลครับก็ถึงแล้วครับอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านนายอ้อยครับ
อืม ร้านไหนอ้อย
ครับ
อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวต้องใช้บริการพี่เขาเลย
อืม
<laughs>
พี่เขาแบบพาเราไปกินไปเที่ยวแบบเต็มที่เลยสำหรับแบบฉบับคนพื้นเมืองเลยนะคะ ทุกคนคะวันนี้เราอยู่ที่ดอยตุงแล้วเนาะ อันนี้นะคะเราซื้อตั๋วเข้ามานะคะ มันจะมีให้เลือกหลายแพ็กเกจเนาะ จะเป็นที่ละเก้าสิบบาท เราเลือกที่จะเข้าสวนดอกไม้แม่ฟ้าหลวงก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูไป ทุกคนเห็นข้างหลังนี้ไหมคะ อันนี้คือปฏิมากรรม ปฏิมากรรมความต่อเนื่อง <laughs> นั่นไงข้างๆเขาก็จะปลูกดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลย นี่สวยมาก นี่สวยไหม เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆกันนะคะ ไปถ่ายรูปกัน พวกดอกไม้นะคะ เขาก็จะมีชื่อแบบนี้นะคะ ให้ ให้เราดูเลยว่าดอกเนี้ยชื่ออะไรเนาะ นี่น่ารักมากดอกสีชมพู สวยมาก อันก็จะเป็นฝั่งพม่าใช่ปะ หลังจากที่เราไปดอยดอยตุงนะคะ เราก็ขึ้นมาที่ดอยช้างมูบแล้วทุกคนดูนี่วิวสวยมาก สวยไหม
ตัวมันจะดูเตี้ยตันเพราะมันเป็นมุมสูง ไม่มันต้องครึ่งตัวน้องเจ เพราะว่าถ้าเต็มตัวมันจะเตี้ยตัน มันเป็นมุมสูงไง
ทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ก็ได้ชั้นสองห้องสี่ไปเดี๋ยวขึ้นไปที่ห้องกัน เอาของไปเก็บก่อน บันไดชันหน่อย ได้ห้องแล้วนะคะ
วิวสวยไหม
วิวสวยมาก ดูเลย หวังมาก อันนี้นะคะพี่หมีจะพาเราขี่มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เขามีให้เนาะที่นี่ ใช่ไหม ที่นี่เขามีมอเตอร์ไซค์ให้
ถูกต้องมีมอเตอร์ไซค์ให้ครับ
นี่พี่หมีพร้อมแล้ว ไป
อ๋อโอ้โห
ได้อยู่ป่ะได้อยู่ไหมไม่ ยังไม่ได้ใส่เกียร์เลย เขาต้องใส่เกียร์อะไรขึ้นไปเนี่ยแล้วต้องให้เขาเดินลงไหม
ไม่ต้องไหวอยู่
ทางโคตรชันเลยนะคะ พี่หมีแล้วตอนลงอ่ะ
ตอนลงก็เข้าเกียร์ไง
อุ้ย ที่รักเขาว่าเขาลงก่อนดีกว่า
เฮ้ยน้ำหมูกออย่างนี้พี่ขับยาก
โคตรน่ากลัวเลยอะทุกคน เฮ้ย โหทางมันชันมากแล้วพี่หมีเนาะ
ขันใช้ได้เลยอะ
ชันมากอ่ะ นี่พี่หมีขับเกียร์อะไรเนี่ย
เกียร์หนึ่งนี่กดอัดยังเนี่ย
อ่ะแล้ว นี่คือขับเกียร์หนึ่งนะคะ ขับดีๆว่าข้างล่างเป็นเป็นเขาเลยอ่ะ
เออ
ขับไอ้นี่ข้างล่างเป็นเขาเป็นแบบ อย่างนี้เลยนะคะ คือกลางคืนอันตรายมากเนาะ ให้ดูข้างหน้า
ถ่ายด้วยเอาไว้ไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ที่พักดีเนอะเขามีที่ไอ้นี่ให้ด้วยมีมอเตอร์ไซค์ให้ด้วยเพราะว่ามันจะไกลกว่า
อ่า
ตรงตรงในนี่หมู่บ้านนิดนึงเนาะ
อ่า อ้าว
เอาอีกแล้ว โอ้
โอ้
ที่รักอะ เก่งไปหมดเลยเนี่ย ร้านกาแฟร้านข้างหน้าร้านหมื่นแลใช่ปะ ให้ดูค่ะ โอ้ยโห เราน่าจะนานแล้วล่ะ โอ้ ไม่ได้นะเนี่ยที่รัก
เฮ้ยรถมันแรงเลย
ขับขับยากนะ ขับยากนะขับยากจริง ขับยากมาก อืมก็จะได้ มากี้เหมือนเป็นที่เขาขายขายเอาเนื้อสัตว์มาขายขายหมูโอ้ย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  ทางชันมากอะทุกคน ทางชันมากคือต้องแบบสองคนเนี่ยก็คือเกียร์หนึ่งตลอดทางเลยนะคะ โอ้ เราจะไปซื้อเสื้อผ้ากันตรงไหน
อ้าว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้มีร้านเสื้อผ้าอยู่ เราไปซื้อร้านเราไปซื้อเสื้อผ้าร้านนี้ดีกว่า โอ้วิวสวยมากวิวสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะคะ เราจะมาซื้อเสื้อผ้าไปเปลี่ยนกันไป เพราะเราจะไปถ่ายสวนดอกไม้กัน นี่เขาจะขายแบบนี้เลย เห็นไหม คือเราก็เลือกซื้อได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้แบบไหน เฮ้ยสีแดงสวยอ่ะ สีแดงสวย เขามีให้เลือกเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นหมู่บ้านที่เป็นแบบ ร้านที่เป็นแบบไอ้นี่เลยนะ แบบพื้นแบบ local เลยนะคะ เราเอาไปจอดแอบข้างๆนั่นนะเราก็เดินมาตรงนี้ได้ไหม
ได้ วันนี้ก็มีร้านกาแฟนะ
เอ้ยได้ได้ได้จอดนี้เลยก็ได้ จอดนี้เลยจอดนี้เลย
อ่าเราลงกัน
เอาลงเลยเหรอโอเค
ลง
ให้ทุกคนดูว่ามันสวยมาก มุมนี้นะ เดี๋ยวพี่เจ้าของนะคะเขาจะพาเราไปสวนดอกไม้ เพราะเป็นสวนดอกไม้ของเขาเนาะใช่ปะที่เขาบอ่กเป็นสวนดอกไม้ของเขา
ใช
นี่เราก็นั่งอยู่ในรถเขากำลังจะไปเนี่ยที่นี่ดีมากถ้าใครมานะเขามีมอเตอร์ไซค์ให้ขี่เข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆนี้ แล้วก็พาไปดูดอกไม้ด้วย
ไม่ใช่ครับก็คือมันจะ ตั้งมาจากต้น ต้นไม้ต้นหนึ่งที่มัน มันตั้งสง่าอยู่สมัยที่บรรพบุรุษเขา โอพยพมาตั้งรกรากอะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่อยู่ละ คือถูก ถูกโค่นไป หลายปีละ
ชื่อต้นไม้เนาะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ
เขาบอกว่าหัวละหกสิบบาท
คือถ้าเป็นลูกค้าผมที่นี่ก็คือจะเข้าฟรี ครับ
อ๋อ นี่ก็คือเดิน สะพานนี้ไปได้เลยใช่ไหมคะ
ผมคือผมไว้เฉย
โอ้ย สวย สวยเป็นสะพานที่เลาะภูเขาไปเลยนะทุกคนดูนี่
ๆครับผม ก็อย่างปีนี้ก็ขาดมา ก็เลยรอเก็บเกี่ยวนั่นแหละครับนะครับก็
ระหว่างทางนะคะเขาก็จะมีต้นกาแฟอย่างนี้นะคะ ให้เราเห็นอย่างนี้เลย นี่ อันนี้ยังกินไม่ได้นะคะ นี่ยังเขียวอยู่ ยังไม่สุก แต่ถ้าแบบแดงๆอย่างนี้น่าจะได้แล้ว คือต้องถามต้องถามพี่เจ้าของรีสอร์ทเพราะว่าเขาเป็นคนปลูก เราไม่เคยเห็นเมล็ดมันเลยนะ ปกติเราก็กินมันอย่างเดียว
แดง
ถ้าเราขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเห็นวิวที่ นู่นหมู่บ้านที่เราผ่านมา ที่เรามาที่เรามาจากตรงนั้นที่เราไปพักตรงนู้นนะคะ
ก็ที่นี่ก็จะมีชื่อว่าสวนอัมพรนะครับผมเดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็น แลนด์มาร์คแห่งแห่งใหม่ของผาฮี ครับผมก็ จะเป็นเจ้าของเดียวกับผาฮีวิลเลจโฮมสเตย์คือถ้า ลูกค้าท่านใดที่มาพักที่ ผาฮีวิลเลจโฮมสเตย์นะครับผมก็จะเข้าชม ฟรีเนาะก็คือ ถ้าจะจะอ่าจากด้านนอกเข้ามาก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆนิดนึงครับ ณตอนนี้ก็การตกแต่งมันก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็เดี๋ยว ติดตามกันครับผมอ่าชื่อเพจก็สวนอัมพรณผาฮีครับผม
โอเค
โอ้ย
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
แล้วแบบไหนมันถึงจะเก็บได้อะคะกาแฟเม็ดกาแฟ
ก็คือที่เก็บเกี่ยวได้เลยก็อ่าเม็ดแดง เต็มที่ลูกนี้เลยครับ
อันนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับผมอย่างอันเนี้ยก็คือพอเก็บได้แต่ผมจะยังไม่เก็บ
อืม
เพราะว่าอ่า รสชาติลูกนี้กับลูกลูกเนี้ยมันจะต่างกันแน่นอน
อืม
คือถ้าเอาไปคั่วนี่คือถึงจะคั่วเข้มแค่ไหนถ้าถ้าเป็นลูกอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะออกรสรสเปรี้ยว
อ๋อรสเปรี้ยว
ครับ คือหนึ่งขีด
ตรงนี้นะคะเขากำลังที่จะแบบว่าเริ่มเริ่มเริ่มที่จะทำนะ
จะได้หนึ่งต้น
อันนี้คือดอกบัวตอง
นี่บัวตอง
ที่เขาบอก
ดอกบัวตองจะอยู่ด้านบน
อืม
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยครับที่เป็น สะพานที่ยังไม่แล้วเสร็จ
อ๋อ
อ
ครับ
ืม
อ๋อเรากำลังจะท
ก็คือจะก็คือจะตีมาจากฝั่งนู้นที่ที่เป็นทางแยกอะครับผม
มีกุหลาบด้วย อืม อร่อย มีผัดผักด้วย โคตรคุ้มอะจริงๆ คนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ได้อาหารสองมื้อ
วันนี้เราก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ เป็นเชียงราย Day one ที่สนุกมาก เดี๋ยวอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ <laughs> สนุกมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เราก็จะมีแผนเที่ยวเชียงรายอีกเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้เที่ยวบนดอยจะเป็นเที่ยวข้างในเมืองแทนนะคะ อย่าลืมติดตามเพจ Hazel Eye แล้วก็อย่าลืมติดตาม YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกัน อี พี สอง